สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางนะครับครับ พ้อกันคลิปนี้เป็นวิดีโอที่สาม ของการฝึกไล่แห่ยอดนิยม C นะครับ มาเอามาเคียงสายกันเลยครับ A minor มีลามีคือเก่าครับ สายล่างมี สายกลางล่า สายเทิงสายสามมี ครับร่วมเป็นมีลามีครับ ผมสิขอเล่นนำลองไปก่อนเป็นการทบทวน วิดีโอที่หนึ่งที่สองนะครับก่อนเฮาสิฝึก วิดีโอที่สามครับ หอดนี้เนาะครับเนาะ สอง <coughs> ขอโทษครับ <coughs> สองวิดีโอผ่านไปบัดที่นี่วิดีโอที่สามเฮาสิฝึกมื้อนี้ ต่อเลยครับ มันมาหอดนี้เนาะครับหอดนี้นะครับบัดที่นี่วิดีโอที่สาม ครับก็สิประมาณนั้นเนาะครับ มาเข้ามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ วิดีโอที่สาม ทบทวนไหมครับ นี่คือวิดีโอที่สองนะครับบัดที่นี่วิดีโอที่สามเฮาสิต่อก็สิเป็น แถวที่หนึ่งครับ มี มีลาโด ลาเฮาใส่สายสองเป่าครับ มีโดเลลาโด มีลาโดมีโดเลลาโด มีลาโด มีโดเลลาโด มีโดเลมีลาโดมีโดเลลาโด ครับเฮาท่องเลยครับมีลาโดมีโดเลลาโด สายสองเป่านี่เฮาสิน่องไปนำวันดอก นี่คือแถวแรกครับมีลาโดมีโดเลลาโด ครับ บาดที่นี่เฮาสูดลงมาอีก ซอนลาเลซ่อนอยู่นี่ครับ ลาสายสองเป่า ซอนลาเล ซอนเลมีลาโด ซอน ซอนลาเลซอนลาซอนลาเล ซอนลาซอนลาเล ซอนเลมีลาโด ซอนลาเล ซอนลาเล ซอนเลมี ลาโด ครับ บัดที่นี่เฮามาเอาแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองต่อกันครับ มันสิเป็น มีลาโดมีโดเลลาโดซอนลาเลซอนเลมีลาโด <coughs> ขอโทษครับ ครับเอาอีกเที่ยวครับ ครับ ต่อไป บาดที่นี่เฮาสิขึ้นครับสิขึ้นไปเทิงทึ่ง ลาซอน ลาซอนมีเล โดลาโดลา โดลาซอนลาครับ เอาไหมครับจากล่างบาดนี้เฮาสิเฮาลงมาแล้วหลังจากที่ ไอ้คลิปที่สองนะครับ คลิปที่สองตอนเฮาลงมามันเป็น อันนี้คลิปที่สองครับคลิปที่สามก็เป็นเฮาฝึกเดี๋ยวนี้เนาะครับ มีโดเรมีลาโดมีโดเรมี ลาโด ลาสายสองเป้าครับลงมาอีกอะ ซอนลาเลซอนเลมีลาโด ครับ บัดที่นี่ขึ้นไปเทิงครับบัดนี้ ลาซอนลาซอนมีเลโดลาซอนลา เอาไหมครับ หนึ่งสอง สามได้สามแถวนะครับผาที่นี่แถวที่สี่ครับ ลาโดมีลาลาสายสองเป้าลาโด มีสายสามเป้า มันจะเป็น ซอนลาโดลาลาโดมี ซอนลาโดลาลาโดเล โดลาซอนลาลาโดมีซอนลาโดลาลาโดเลโดลาซอนลา เอาสองเทือครับ ครับ เฮามาทวนกันอีกเทื่อนึงครับ ต่อไป <coughs> เฮาเริ่มสิออกแล้วเด้ครับ มีโดลาโดเรมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา มีโดลาโดเรมี ลาซอนมีเล โดลาซอนลา ครับมาเอามาเริ่มใหม่ไอ้ทบทวนใหม่ครับ ครับ มาที่นี่เฮาสิมาทบทวนตั้งแต่วิดีโอที่หนึ่ง ฮอด วิดีโอที่สามมื้อนี้เนาะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับบาทที่นี่บาทเฮาสิออก ไป หาไล่อื่นหรือสิไปหาเพ่งเฮาก็ มีเลมีโดมีทีมีลา สองเทื่อครับมีเลมีโด มีโด มีที มีลา ลาสายเป่าครับ แล้วก็เฮาก็เอาเพลงมาใส่ต่อไปนะครับ ครับเฮาค่อยๆฝึกเอา คันเฮาได้ตัวนี้แล้ว หมายถึงว่า สามวิดีโอนี่วันดอกครับของไล่แห่ที่สี่นี่ มันสิครอบไปหมด เกือบครอบไปหมดเลยครับวันดอกครับ อันเฮาคล่องตัวนี้แล้วนี่เฮาสิไปฝึกไล่ง่ายไม่ได้ดีไล่ไม่ไล่อื่นได้ ดีที่สุดเลยวันดอก มันเป็นสเต็ปออกมา ภาษาอันนั้นเขาเอิ้นไล่สเกลเนาะครับเนาะไล่บันไดเสียง ครับมันก็สิประมาณนั้นตอนแรกเฮาเฮ็ดใหม่ๆก็สิเป็นตะคุกตะกักคือผมนี่ล่ะ ครับ บาดเฮาเฮ็ดค่อยๆมื้ออื่นมื้อฮื้อมันมันก็สิดีไปหน้าวันดอกครับสรุปแล้วคือเฮาฝึกมื้อหนึ่งนี่ เฮาสิเก่งขึ้นส่ำเม็ดข้าวสาร นะครับผมจำคำครูบาอาจารย์เพิ่นสอนไว้ว่า เฮาฝึกมื้อหนึ่งเฮาสิเก่งขึ้นส่ำเม็ดข้าวสาร เป็นการพัฒนาฝีมือเจ้าของขึ้นไปนะครับ จังเฮาก็บ่ต้องขึ้นหลายคือแต่ว่าผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางนี่เอาตัวโน้ตมาส่วนกันฝึก ครับ บ่เป็นเป็นการสอนนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์เป็นการส่วนกันฝึก เป็นการแบ่งปันครับ ได้มาจากความรู้จากครูบาอาจารย์อยู่ใน YouTube เฮานี่ ได้มาแล้วผมก็มาแบ่งปันพี่น้อง ฝึกผู้เดียวมันบ่ม่วนครับ บ่เอาไว้อยู่กับตัวครับบ่มีกักครับเพราะว่า ผมฝึกพิณเพื่อว่าเล่นให้เจ้าของฟัง บ่แม่นว่าไปแข่งขันนะครับ มันสิสำบายใจนะครับคันเฮาฝึกจังซั่นคันเฮาคิดว่าผู้นั้นก็เก่งผู้นี้ก็เก่งเฮาสิเก่งคือเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่คือครับ จังของผมฝึกจากครูบาอาจารย์ ให้เพิ่นคือของเพิ่นว่าง่ายๆไปก๊อปปี้เพิ่นก็บ่คือเพราะว่าเพิ่นก็คือเพิ่นเฮาก็คือเฮา ตัวโน้ตตัวหยังก็อาจสิ หลุดไปนำบ่มีเพิ่มครับ <laughs> เว้าพื้นตัวโน้ตครับ ฝึกดูๆมันสิได้สำเนียงครับ ตัวโน้ต เป็นองค์ประกอบที่สองกับสำเนียงนะครับสำเนียงได้มาจากไสคือเฮาฟังดู คันเฮาฟังดูมันจะเกิดสำเนียงหรือเกิดทักษะแล้วเฮาฝึกดูๆการฝึกดูนี่ เฮาสิเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่เสียหายหยังครับครับ พ้อกันอีกคลิปหน้าครับเอาเอาเพลงมาใส่ครับโชคดีครับ